วันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 วันนี้ก็เป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 อาตมาก็จะมาพูดเรื่อง สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินี่เป็นเรื่องสำคัญพระเจ้าตรัสไว้เป็นพุทธภาษิตว่า สัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพังทุกขังอุปัจจคุง การสมาทานสัมมาทิฏฐิ ทำให้ล่วงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ความคิดที่ถูกต้องเนี่ยมันสำคัญ เราจะทำอะไรเนี่ย มันก็ต้องเริ่มต้นจากความคิดก่อน ถ้าคิดถูกมันก็ทำถูก พูดถูก ถ้าคิดผิด ทำผิดพูดผิด คิดผิดคิดถูกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทิฏฐิมันความเข้าใจ เราเข้าใจอะไรถูกหรือเปล่านั่นนะนี่ไง ถ้าเราเข้าใจถูกมันก็ ทำถูก ตอนนี้มันต้องเริ่มต้นเพราะนั้นนะการเข้าใจให้ถูกมันสำคัญแต่ว่า มันไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วมันจะเข้าใจถูกได้เองมันก็ต้องมีการศึกษาการอบรม นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนนี่จะ เกิดมาเลยรู้ดีรู้ชั่วได้หมด มันก็ต้องอาศัยการศึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้ที่รู้ มาก่อน รู้ถูกต้องมาก่อนนะพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะ การคบบัณฑิตมันเป็นมงคลนะ การคบบุคคลการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเนี่ยเริ่มต้นเลย การไม่คบคนพาลนะครับ คนพาลคือคนยังไงนะคนพาลคือคนที่เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด ใครทักท้วง ตักเตือนก็ไม่ฟังคนพาล นะครับ ก็เป็นคนที่นะว่าพัฒนาไม่ได้แล้วก็ผิดมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าไม่เชื่อใคร ไม่เชื่อบัณฑิตนะ การไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตนะ บัณฑิตคือใครนะบัณฑิตคือผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญานะ ตาม พุทธภาษิต ความหมายของคำว่าบัณฑิตนะ ผู้ดำเนินชีวิต ด้วยปัญญานะ แต่ว่ามันเป็นปลายปัญญารู้ถูกต้องนะครับ การไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตนะแล้วก็การบูชาบุคคลที่ควรบูชานะใครที่ควรบูชา นะคือคนที่ เป็นบัณฑิตนะ คิดดีพูดดีทำดีแล้ว นะครับประพฤติดีแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีแล้ว บูชาคือยกย่องสรรเสริญ นับถือ การไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุต เอตัมมังคลมุตตมังมันเป็น เรียกว่าเป็นวรรคแรก เป็นบทแรกของ มงคลสูตร มงคลสูตรสูตรที่ว่าเป็นมงคลนะ มงคลทั้งหลายนะมันต้องเริ่มต้นนะตรงนี้แหละ เมื่อคบคนพาลคบบัณฑิตบูชาบุคคลที่ควรบูชาก่อนนั่นนะตอนนี้ ชีวิตของคนเนี่ยจะให้มีสัมมาทิฏฐิ เข้าใจถูกแล้วก็คิดถูกพูดถูกเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการคบบัณฑิตนะครับ เนี่ย คบบัณฑิตแล้วทำไงต่อนะครับก็ต้องเข้าใกล้ คอยเงี่ยหูฟังคอยสังเกต คอยไต่ถามนะครับ ทีนี้ปัญหาว่าเรารู้หรือเปล่าว่าใครเป็นบัณฑิตใครไม่ใช่บัณฑิต นะครับ ถ้าเรารู้ว่า เราได้คบบัณฑิต ก็เป็นเครื่องสังเกตว่าบัณฑิตผู้มีชีวิตด้วยปัญญามีความสงบสุข ชีวิตเขาไม่มีปัญหา นะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่มีปัญหาขัดแย้งทะเลาะวิวาทกับใคร นะครับ แต่ว่า ใครๆก็ยินดีจะคบนะ คนดีก็อยากจะคบนะครับ เป็นที่นับถือของคนดี ก็คนดีมาอ้างถึงกันนะครับ หรือดูที่การกระทำของเขานะก็ทำอะไรออกมาแล้วก็ทำอะไรออกไปแล้วมัน เดือดร้อนหรือเปล่าตัวเองเดือดร้อนไหมเขาเดือดร้อนไหมนะครับ ดูที่การกระทำถ้าเขามีความ ยังกระทำในการเบียดเบียน เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่นนั้นเดือดร้อน เรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่อย เรื่องโกรธแค้นกันอยู่เรื่อยก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าทำให้คนรอบข้างได้รับความสบายใจไปด้วย ตัวเองก็สบายใจนะ นี่คือบัณฑิตนะครับเราต้องสังเกตเอา บัณฑิตก็ต้องควบคุมความโลภความโกรธความหลงได้นะครับ เราคบบัณฑิตเขาเข้าใกล้ เข้าใกล้ คอย เข้าใกล้คอยติดตาม ใช้ อันนี้คบหาสมาคมคบบัณฑิตนะครับ ทำอะไรด้วยกัน ยอมให้ท่านนำไปทำโน่นทำนี่นะครับเพราะท่านทำดีนะ เราได้คบบัณฑิตได้อยู่ใกล้บัณฑิตก็ซึมซาบได้ซึมซับ ความคิดได้ฟังบ่อยๆ ได้เห็นบ่อยๆแล้วก็เกิดการที่จะทำตามโดยอัตโนมัติคิดตามโดยอัตโนมัตินะแต่นั่นก็ยังไม่ใช่นะครับ มันก็ต้องมา ใคร่ครวญ ใคร่ครวญว่าการกระทำของท่านนั้นทำเพราะอะไรเพื่ออะไรนะ เพราะอะไรเพื่ออะไรนะครับ ทำเพื่ออะไรเพราะอะไร มันได้ผลยังไงนะครับ นี่ แล้วก็เข้าไปถามนะครับดูแล้วก็เข้าไปถาม เนี่ยเราก็ได้ความรู้ ก่อนที่เราจะเชื่อฟังเชื่อนะครับเรามาใคร่ครวญก่อนว่ามันจริงหรือเปล่า เราใคร่ครวญดูถ้าทำอย่างนี้ได้ผลนี้จริงหรือเปล่า ทำอย่างนั้นได้ผลอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ทำอย่างนั้นเนี่ย ผลเกิดมามันอย่างนั้นมันดีหรือเปล่าหรือทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือเปล่านะครับเนี่ย นี่คือดูผลมันนะครับ มาใคร่ครวญดูว่าถ้ามันทำ ใคร่ครวญดูแล้วรู้ว่าถ้าทำแล้วมันออกผลมาดี เราก็ต้อง ก็ทำดูนะ ถ้าทำดูสักครั้งนึงมันได้ผลดีจริงก็นั่นนะครับนั่นใช่แล้ว แล้วก็ทีนี้ก็ทำบ่อยๆนะครับ นี่คือการเรียนรู้จากบัณฑิตนะครับ